มดแซด
ไม่ใช่
ใหญ่กว่ามด
X ยอมยัง ยอมยัง รู้จักมด X ไหม
รู้จัก
รู้ไหมว่ามดอะไรใหญ่กว่ามด X
มดมดวาย
ไม่ใช่
มดแซด
ไม่ใช่
ใหญ่กว่ามด
X ยอมยัง ยอมยัง มด เอ็กซ์ แอล จากมด X ไหม
รู้จัก
รู้ไหมว่ามดอะไรใหญ่กว่ามด X
มดมดวาย
ไม่ใช่
มดแซด
ไม่ใช่
ใหญ่กว่ามด
X ยอมยัง ยอมยัง มด เอ็กซ์ แอล